สวัสดีพี่เพื่อนด้วยละกันนะครับแล้วก็สวัสดีไปช่องทาง YouTube ด้วยละกันนะครับผมก็เป็นยังไงบ้างสำหรับผลงานเมื่อวานนะครับสำหรับสองคู่ประจำหน้าช่อง ไม่ว่าจะเป็นด้านของ F บอกนะครับผมเมื่อวานก็ถือว่าได้ยิงกันไปนะครับผมรายการของมิชชูแลนด์นะเมื่อวานก็สุดชื่นกันไปเต็มๆนะก็แสดงความยินดีด้วยละกันนะสำหรับคนที่ตามหน้าช่องนะฮะอะไรก็ใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มด้วยกันนะหรือว่าอยากเข้าครอบครัวด้วยกันเนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้าไปเลย แอท ที เอ็ม เจ็ดแปด นั่นเองนะผมเจอกันได้ ทุกวันแนวสลับในกลุ่มของเราเนี่ยผมไม่ว่าเป็นนักของฟุตบอลสดเนี่ยหรือว่าฟุตบอลอ่าดึกเนี่ยผมก็มีตลอดเล่นทั้งวันทั้งคืนเลยนะใครสนใจก็ลองเปิดใจด้วยกันนะฮะสำหรับสองคู่ประจำหน้าช่องนี้เราขยับไปดูทางด้านของราอ่าคาราบาวคัพกันหน่อยแล้วกันแนวนี้เจอกับทางด้านของอ่า ขอไปด้วยนะฮะอ่าบาเนตแนวนี้เจอกับทางด้านของนิวพอร์ตเคาน์ตี้นะครับผมด้วยกับผลงานทางด้านของนิวพอร์ตเคาน์ตี้เนี่ยนะผมผลงานตลอดลูกทุกรายการเลยเนี่ยผมดูยี่สิบเกมที่ผ่านมาเนี่ยนะเป็นการชนะไปถึงสี่เกมนะอะไรก็เสมอสี่อะไรก็ทั้งหมดเนี่ยแพ้ไปถึงสิบสองเกมเลยนะผมยังมองว่าเกมรับช่วงนี้ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่สำหรับทางด้านของนิวพอร์ตเคาน์ตี้นะฮะส่วนทางด้านของบาเนตเนี่ยผลงานโอ้โหก็ถือว่าไม่ต้องพูดถึงด้วยกันนะทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะฮะอะไรก็อ่าชั่วโมงนี้ดีว่ากระชับมิตรเนี่ยยังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะแต่ว่าวันนี้เป็นฟุตบอลนะฟุตบอลถ้วยนะสำหรับทางด้านของคาราบาวครับและผมมองว่าวันนี้สำหรับทางของบาเนตทุ่มเทแน่นอนนะผมและก็วันนี้แบกมาไม่ได้เกินไปหนึ่งประตูยังไงก็ยืนพื้นนะสำหรับคู่แรกวันนี้ให้มองทางด้านของบาเนตได้ ส่วนคู่ที่สองนะผมขยับไปดูสำหรับทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันหน่อยละกันนะรอบคัดเลือกนัดที่สองเนี่ยวันนี้เป็นทางด้านของอ่าริสตาจิลานแนววันนี้จะเปิดบ้านเจอโคเปนเฮเกนนะอะไรก็วันนี้โคเปนเฮเกนเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าเสียเปรียบเล่นนอกบ้านตัวเองแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะวันนี้มาเจออย่างทางด้านของอ่าดาต้าจิลานเนี่ยผมดาต้าจิลานนะผมยังมองว่าเป็นทีมที่ยังผมยังให้ประสบการณ์มากพอแนวก็ถือว่าเป็นทีมน้อยๆอยู่นะฮะแต่ก็เกมที่ผ่านมาเจอแล้วนัดแรกนะนัดนี้เป็นนัดที่สองเนี่ยผมนัดแรกนี่ก็โดนไปสองประตูต่อศูนย์เนี่ยสำหรับด้านของดาต้าจิลานนั่นเองเนี่ยยังไงก็ตามนะครับผลงานทางด้านโคเปนเฮเกนเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าสำหรับในชั่วโมงนี้เนี่ยค่อนข้างจะทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีเยี่ยมอยู่แล้วนะห้าเกมที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เคยหลุดเลยนะรวมทุกรายการที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นสำหรับคู่ที่สองวันนี้นะผมให้มองไปทางด้านของโคเปนเฮเกนได้นะวันนี้ไม่ต้องพูดมากเลยเนี่ยชอบจัดขัดสวนได้ไม่ว่าการหาอะไรก็สุดท้ายแล้วใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มด้วยกันก็สามารถปัดขวาไปหรือว่าแอดไลน์เข้ามาเลย แอท ที เอ็ม เจ็ดแปด เองเราเจอได้ทุกๆวันนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันใหม่ขอบคุณครับผม
Empieza, mueve la cabeza.